ว่าพระรัตนตนะ ว่าใจนี้เป็นเครื่องประดับมาสำหรับกาย ทานศีล ให้มีมันไว้ ในเมื่อถึงที่สุดใครจุดความจริงเดี๋ยวเราจะได้ เอาสิ่ง ตนเองนับถือออกมาแสดงเอ่ย ในออกมาแสดงให้แจ้งระเบิดกับพวกที่ชื่อเจ้าเวรในกรรมเนพระพุทธเจ้าท่านไม่เข้าข้างใครยอมรักษาไว้ คนใจศีลธรรม ถ้าหากทำชั่วพาตัวตกต่ำ ปล่อยไปตามกรรมเนที่เขาต้องการถ้า ทำดี ต้องมีศีลธรรม นะพระท่าน จะนำแล้วขึ้นสู่ สวรรค์คนเรามีศีล ก็ต้อง มีทานที่วางในสวรรค์ ไม่ต้องอาวรณ์บาปบุญจำแนกแยกทางกันหนักทางไหนนั้น ไปกันก่อนบาปน้อยบุญมา ตามหลักคำสอนสวรรค์นอนวอน ทุกชีวาวันคนเรานี่นายเกิดมาเพื่อทุกข์ คนเรานี่นายเกิดมาเพื่อทุกข์หลงงมชมสุขกันอยู่ทุกวี ทุกวันแท้จริงความสุขคือตัวทุกข์สำคัญสุขล้วนๆทั้งนั้น ไม่มีใครเจอ ถ้าหากมีทรัพย์จะนับ ว่าสุขเปรียบเหมือนเราอมทุกข์กันเข้าไว้ก่อนเบรอกลางคืนนอนฝันนี่กลางวันนอนเพ้อหวังว่า จะเจอความสุข จริงๆอะ สุขแท้ๆมันมีอยู่แค่ตอนหลับ สงบระงับหลับแน่นิ่งหมดความอุ่นคิดหลับสนิทแน่จริงๆสิ้นความระวิงแน่กระวนแน่กระวายสุขแท้ๆมันมีอยู่แค่ตอนหลับ พอลืมตาปั๊บ สุขมันกลับหายสุขทางโลกี จะมีสักแค่ไหน สุขล้น ให้พ้นภัยต้องสุขถึง พระนิพพาน สุขแท้ๆมันมีอยู่แค่ตอนเราหลับ แต่พอลืมตาปั๊บสุขมันกลับหาย สุขทางโลกีมันจะมีสักแค่ไหนสุขล้นให้พ้นภัยโยมต้องสุขถึงพระนิพพาน เวลาตอนหลับมันมีความสุขก็โยม บางคนฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง บางคนฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศ บางคนฝันว่านั่งอยู่บนก้อนเมฆ บางคนฝันว่าลูกหลานพาไปทำบุญต่างๆวัดนานาหลายวัด มันมีความสุข แต่พอเราลืมตาขึ้นมาปั๊บตื่นมาปั๊บเนี่ย ความทุกข์มันเริ่มมาเยือนแล้ว ไหนจะค่าไฟ ไหนจะค่าน้ำ ไหนจะค่าหนี้ธกส.ส่งบิลมาเต็ม ทุกหาเงินสมัยนี้หาเงินก็ยาก ทุกข์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขแท้ๆเนี่ยมันต้องสุขให้ถึงข้างใน ก็คือสุขกายสุขใจ เหมือนวันนี้โยมมาทำบุญให้กับบรรพบุรุษ มีความสุขกายสุขใจ บรรพบุรุษจะได้รับหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นอยู่ที่สองฐานะ ฐานะโขกับอฐานะโข ถ้าพ่อแม่ยังไม่ไปเกิด บุญที่โยมทำแจงในวันนี้อานิสงส์มันมากจะส่งตรงถึงท่านท่านจะได้รับบุญ แต่ถ้าท่านไปเกิดแล้ว อานิสงส์ก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วนะบุญเนี่ย มันก็จะย้อนกลับมาหาตัวโยมเอง ไม่มีขาดทุน บุญนี้ไม่หายไปไหน ที่ไร่ที่นาเราตายยังหาย ผัวเมียเราตายยังมีใหม่แต่บุญไม่หายไปไหนบุญกับบาปที่จะติดตามตัวโยมไป เพราะฉะนั้นฝากไว้ในเรื่องธรรมะสังขาร ต่อไปจะได้กล่าวถึงเรื่องพระคุณ พระคุณพ่อพระคุณแม่ที่ตั้ง หน้าลูกอยู่ณวัดสว่างเนตรมีบุญคุณต่อลูกต่อหลานที่นั่งกันอยู่ทุกคน เคยซักผ้าขี้ขยี้ผ้าเยี่ยวเคยลำบากลำบนไม่เคยบ่นเลยสักคำ บุญคุณพ่อบุญคุณแม่มีเยอะโยมจะพรรณนาทั้งวันพรรณนาไม่หมด ยกมาเป็นหัวข้อย่อๆพ่อแม่ให้เรามาเยอะให้เรามา7 ประการ 1อุ้มไม่หนัก2เหนื่อยไม่พัก3รักไม่ลวง4ห่วงไม่เลิก5เบิกไม่คิด6ผิดไม่แค้น7ตายแทนลูกได้ ประการที่1อุ้มไม่หนัก พ่อแม่มีลูกมากมายขนาดไหนเนี่ยอุ้มลูกไปบ้านเหนือบ้านใต้ไม่เคยหนัก เราแบกกระสอบปุ๋ยกระสอบถ่านหนักยังโยนทิ้งได้ แต่โยน ลูกทิ้งไม่ได้นะ มีลูกหลายคนก็ต้องหนักทนไป พาไปบ้านเหนือพาไปบ้านใต้พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หนักก็ต้องทน นี่อุ้มไม่หนัก สองเหนื่อยก็ไม่ได้พัก เราเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจยังมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์สงกรานต์นี่ก็หยุดหลายวันยังมีวันพักแต่พ่อแม่ไม่ได้มีวันพักเลยนะ กลับมาจากไร่จากนาแทนที่จะได้หลับตาสักนิดหนึ่งก็เสียเปล่าเลยลูกก็มาแล้วข่าวลูกเข้าหูว่าไปชกต่อยกับชาวบ้านเขาสงกรานต์เล่นน้ำไปยิงเขา พ่อแม่ทุกข์โยม หาคิด ปวดหัวหาทางออกให้ลูกเสมอมา พ่อกับแม่จะให้ไปนั่งตรงไหนนั่งได้ กลางฝนกูก็นั่งได้กลางแดดกูก็นั่งได้ กลางไร่กลางนาจะให้ร้อนขนาดไหนกูก็นั่งได้ แต่พ่อแม่ที่ไม่สามารถนั่งได้คือนั่งบนความทุกข์ของลูก ยามใดที่ลูกมีทุกข์พ่อกับแม่ผ่อนคลายทุกข์ให้ นี่เหนื่อยไม่ได้พัก ประการที่สามรักก็ไม่หลอกลวง รักพ่อรักแม่ไม่มีวันหลอกลวงไม่เหมือนรักผัวรักเมีย รักผัวรักเมียแรกๆรักกันข้าวมันปลาใหม่มันน่าชื่นใจจริงๆทุนหัวแต่พอเราตายเขาก็พากันผัวเกงเมียเกงผัวมันจะฟื้นกลับมา แรกๆรักกันเรียกกันเพราะ ข้าก็แก พออยู่ต่อไปมีลูกน้อยเปลี่ยนคำเรียกจากข้าก็แกเป็นพ่อไอ้หนูแม่ไอ้หนู พอไอ้หนูโตใหญ่ก็เปลี่ยนคำเรียกจากพ่อไอ้หนูแม่ไอ้หนูก็เป็นพ่อมึงแม่มึง พ่อมึงแม่มึงพ่อมึงแม่มึงเรียกกันสองคนกระทบถึงพ่อถึงแม่ตัวเองนะโยม แต่พอไอ้หนูโตใหญ่มีเหย้ามีเรือนมีสามีมีภรรยาเปลี่ยนคำเรียกอีกแล้ว จากพ่อมึงแม่มึงก็เหลือแต่มึงกับกูแล้ว แรกๆรักกันไปไหนไปกันไป นา กูจะไปนานะแม่มึงไปไหมล่ะไปด้วยกันที่จะได้ไม่เหงา พอมีลูกเท่านั้นแหละ จากชาวนาเริ่มเป็นชาวสวน ผัวไปใต้เมียไปเหนือ สวนทางกันไม่มองหน้ากันแล้วโยม นี่ รักไม่เคยหลอกลวงรักพ่อรักแม่ โยมคลอดมาพ่อกับแม่สอนให้เราเรียกพ่อเรียกแม่โตมาแล้วก็ยังเรียกพ่อเรียกแม่ วันนี้เอาลูกถ่ายมา ไปไหนแล้วไปทำบุญแจงให้พ่อไปทำบุญแจงให้แม่ไม่เคยเปลี่ยนคำเรียกและไม่มีวันสึกออกจากใจลูกไปได้คำว่าพ่อว่าแม่ นี่รักไม่หลอกลวงประการที่สี่ห่วงไม่เลิก โยมมีลูกแล้วทุกคนเลย รุ่นสวสูงวัยกันหมดแล้วรุ่นเนี้ย ลูกจะโตขนาดไหนเป็นห่วงอยู่ตลอด ยิ่งสงกรานต์เนี่ยมันยังไม่เข้าบ้านเลยเป็นห่วง ใจก็นั่งฟังพระ อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงลูกมันจะเป็นยังไงมันจะไปไหนเนี่ยมันจะไปกับใครมันจะไปทะเลาะวิวาทกับใครเป็นห่วงอยู่ทุกเวลา ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิดประการที่ห้า ธนาคารธกส.ธนาคารออมสินธนาคารกรุงเทพกรุงไทยอีอ้อยอีเอิญอีอัน แล้วไปกู้หนี้ยืมสินแล้วต้องใช้ แต่พ่อแต่แม่ธนาคารของพ่อของแม่เนี่ยไม่ต้องฝากแล้ว ถอนได้ตลอด ปากอาจจะบ่นหน่อย แต่ใจนี่ให้ แม่ขอตังค์น้อย มึงนี่ใช่จริงใช่จังเลยตังค์อะใช่เป็นกระดาษ A4 เลยกูเนี่ยหายากปวดหลังปวดคอปวดขาแทบแย่มึงนี่ใช่จริงใช่จังประหยัดมึงแท้ ปากบ่นไปแต่มือคำกระเป๋าเลย ซ้ายขวามีตังค์ให้ลูกไหมเนาะ ควักเปิดซิปยืนให้100เอาไปมึงจะกลับดึกนะ ให้ตลอดเนี่ยผู้ให้ที่แท้จริงกับลูก นี่เบิกไม่คิด ประการที่หกผิดไม่แค้น เชื่อได้เลยที่นั่งอยู่เนี่ยลูกเคยทำผิดกันทั้งนั้นแหละ จะดีจะชั่วมันก็ลูกของเราให้อภัยเสมอ ตัดแม่ตัดลูกกันไม่ได้หรอก แต่ส่วนมากคนสมัยนี้เนี่ยเขาจึงบอกว่าเทคโนโลยีมันก้าวไกลแต่ใจคนมันต่ำลง แม่ขอเงินลูกขอเงินแม่100ไม่ให้ทุบตีแม่ ขอเงินหลักสิบไม่ให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ออกข่าวทุกวันทุกวันมันก็น่าเวทนาเนาะสงสารคนเป็นพ่อสงสารคนเป็นแม่ นี่ก็คือผิดไม่เคยแค้น ประการสุดท้ายตายแทนลูกได้ พ่อแม่เนี่ยตายแทนลูกได้นะ ถ้าลูกขอ มีข่าวยุคข่าวหนึ่งทั่วไปนะโยมที่ออกข่าวกันลูกน้อยเนาะมันวิ่งออกถนนใหญ่รถมาเบรกไม่ทันไอ้คนเป็นแม่ผลักตัวลูกยอมให้ตัวเองโดนรถชนตาย นี่ตายเพื่อลูกได้ แต่ถามโยมที่นั่งอยู่ตายเพราะผัวได้ไหม ไม่ได้ ตายแทนเมียได้ไหมโยมโอ้ไม่ได้แล้วมึงตายกูก็มีใหม่แต่ ใครจะไปมีใครจะไปตามเรา ไม่เหมือนกันนะ นี่คือพ่อกับแม่ให้เรามา7ประการ ของพ่อของแม่มีของลูกก็มี ของลูกคือหน้าที่ของลูก หนึ่งท่านเลี้ยงเรามาเราจะเลี้ยงท่านตอบ สองเราจะทำกิจการงานที่ท่านค้างเอาไว้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สามเราจะรักษาวงตระกูลไว้ สี่เราจะรักษาทรัพย์มรดกที่พ่อแม่หาไว้ให้ไว้กับเรา ประการที่ห้า เวลาท่านลาลับดับสังขารไปเราควรทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับเขาเหล่านั้นเพื่อใช้ในสัมปรายภพเบื้องหน้าเหมือนวันนี้เนี่ย ประการที่หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาเราจะเลี้ยงท่านตอบ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงไม่ยากหรอกโยม หลวงพ่อพระครูช้างก็สอนทุกงาน ถ้าโยมจำได้สักคำทำได้สักข้อจะเป็นผลดีมาก เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ปัจจัยสี่ข้าวผ้ายาบ้าน ใครยังมีพ่อมีแม่อยู่หุงข้าวหาปลาให้ท่านกินบ้าง ตอนมีชีวิตไม่ค่อยหากันแล้ว ชอบไปหาตอนไม่มีชีวิตแล้ว ศพพ่อศพแม่ยังไม่ทันเข้าโลงเลยอีน้อยเตรียมแล้วว่า ข้าวถ้วยหนึ่งหวานถ้วยหนึ่งข้าวถ้วยหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งวางป่าลงเคาะลงกินข้าวนะพ่อแม่กินข้าวนะแม่ ไม่เห็นพ่อไม่เห็นแม่คนไหนตื่นมากินสักวัน สิ่งที่อิ่มก็คือแมงหวี่แมงวันหมูหมากาไก่ที่วัดอิ่มหนำสำราญแต่พ่อแม่ไม่ได้กินเลย นี่ข้าวประการที่สองผ้า เสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ย ไหนใครลูกคนไหนกลับมาจากกรุงเทพซื้อเสื้อผ้าให้ใส่บ้างยกมือสิโยม ไม่มีเลยไง ลูกพกตังมา20,000หน้าปากซอยเพื่อนชวนกินเหล้า เดี๋ยววันที่17มันถึงมาหาแม่วันกลับมัน ไม่ได้มาเอาตังค์20,000ให้แม่หรอกนะมาขอค่ารถแม่กลับบกตัง มันรบกวนเงินเดือนคนแก่อยู่นี่พ่อกับแม่ก็ให้ได้เสมอแหละ เสื้อผ้าเนี่ยมันดู เสื้อพ่อเสื้อแม่เก่าบ้างหรือยังกลับมาสงกรานต์ปีละครั้งครั้งละชุดเนี่ยคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ชื่นใจโยม ไม่ต้องแพงอะไรมากมายแล้ว เสื้อคนแก่เสื้อหม้อห้อมผ้าถุงสักผืนผืนละ99 199เนี่ยชื่นใจแล้ว นะที่ของลูกมันเองอะโยม กางเกงเป็นพัน กางเกงเป็นหมื่นสแกนจ่ายพร้อม ไม่เคยต่อสักคำแต่ของพ่อของแม่เนี่ยกว่าจะซื้อให้เป็นปีเนี่ยกว่าจะได้ นี่เสื้อผ้าอาภรณ์ ประการที่สามยา ยามีอยู่สองชนิดก็คือยาจริงกับยาใจ ยาจริงก็คือพาราเซตามอลแก้ปวดหัวแก้ตัวร้อนเบาหวานความดันไขมัน พ่อแม่คนไหนเป็นโรคอะไรเนี่ย มันพาท่านไปหาหมอ หาหยุกหายาให้ท่านกินจะเป็นมงคลมาก สิ่งที่สองก็คือยาใจ ไม่ใช่ยาใจคนจนไม่พิลมพรนะ ยาใจก็คือคำพูด คำพูดกับพ่อกับแม่เนี่ยพูดให้ อ่อนหวาน ลูกสมัยนี้พูดจามะนาวไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมโยม พูดจากับพ่อกับแม่ อะไรทำไมไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนเงียบรู้แล้ว ลูกใครเป็นบ้าง เคยเป็นกันทั้งนั้นแน่ ฉันก็เคยเป็นแต่เลิกแล้ว พูดจาไม่ค่อยมีน้ำมะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำพูดจากับพ่อกับแม่พูดเพราะๆพ่อ กินข้าวยังเล่าแม่กินข้าวยังเหนื่อยไหมผมรักพ่อนะผมรักแม่นะ โอ้ยวันนั้นไม่กินข้าวโอ้โหอยู่ได้แล้วได้ยินคำว่ารักจากลูกอะ ส่วนมากมันไม่ค่อยบอกแล้วตอนเป็นน่ะ มันชอบไปบอกเอาหน้าโลง พวงหลีดทำอย่างสวยเขียนตัวเบลอเลยอาลัยรักจากลูกหลาน ถามจริงๆก็โยมคนตายไปแล้วจะรู้ไหมล่ะ ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าใครบอกรักกูบ้างแล้วไม่รู้ว่าใครคิดถึงกูบ้างแล้ว นี่ทำตอนเป็นดีกว่าทำตอนตาย นี่ก็คือยา ประการสุดท้ายก็คือบ้าน เรือนชานบ้านช่องที่โยมอยู่อาศัยกันตั้งแต่เล็ก มีเหย้ามีเรือนมีสามีมีภรรยาเนี่ย ส่วนมากก็ไปอยู่บ้านผัวบ้านเมียกัน2 ชั้น3 ชั้นบ้านปูนติดแอร์ใส่มุงลวดยังดี มันไม่อยู่หรอกบ้านพ่อบ้านแม่หลังคาผุสังกะสีหลุดอย่างนั้น ฝนตกพ่อกับแม่ก็ไปนั่งหลบฝนอยู่ข้างฝา มีมานะก็เอา หม้อไปวางเอาเม็ดเอาน้ำฝนไว้กินไว้อาบไว้ใช้ ไปดูมุงพ่อมุงแม่บางโยม ไหนลูกไหนโยมใครยังนอนมุงอยู่บ้างยกมือสิ มีไหม โอ้โหดงขุยรวยรวย มีแต่คนรวย มุงพ่อมุงแม่ลูกบางบ้านมันไม่เคยมาดูเลยนะ มุงวัวมุงควายยังดูดีกว่ามุงพ่อมุงแม่โยม ขาดแล้วขาดอีกขาดแล้วขาดอีกคนแก่ก็มีมานะเอายังวงไปรัดไว้ เป็นกระจุกกระจุกกระจุก ขาดไปนานเข้ารัดนานเข้ามุงเทินขึ้นยุงเข้าเต็มหยิบผ้าขมาปัดวีปุ๊บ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 ไม่เคยเอ่ยปากขอตังค์ลูกสักบาทเลย เพราะกลัวลูกมันไม่มีกิน ไปดูหมอนเนี่ยหมอนคนแก่ ดำตื่นยังกับลูกนิมิตวัดสว่างเนตรนะโยม ดำโอ้โหดูไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมาจากกรุงเทพกรุงไทยเนี่ย เขาจะพูดกันได้ ว่าลูกคนไหนดูแลพ่อดูแลแม่ดี เขาก็จะไปพูดกันว่าโน่นมึงดูโน่นยายคนโน่นโน่นแม่ลูกหลานแกดูดีเนาะ สร้างบ้านให้อยู่ มีติดแอร์ให้พร้อมยายจะได้นอนสบายแม่จะได้นอนสบายเป็นบุญของแม่ของพ่อเนาะที่มีลูกดี แต่ถ้าคนไหนไม่ดูแลพ่อไม่ดูแลแม่เขาก็จะว่าถึงเราได้ โอ้มึงดูลูกอีกคนโน้นโน้นปล่อยให้แม่มันนอนสกปรกซกมก มึงดูนนที่นอนก็ สกปรกหมอนก็เหม็น ลูกมันไม่มาดูอะไรเลยมั้งน่ะเขาก็จะว่าขวัญเราได้เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกเนี่ย กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ใครทำแล้วตกน้ำจะไม่ไหลตกไฟจะไม่ไหม้ เพราะพ่อกับแม่เนี่ยเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก พระยังอาตมาภาพยังมีวันลาสิกขายังมีวันสึกได้ แต่พระพ่อพระแม่ไม่มีวันสึกออกจากใจลูกไปได้หรอกนะโยมฝากเข้าไว้ ลองก่อนหนึ่ง อะไรให้กับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปวันนี้ลูกๆได้มาระลึกนึกถึงท่าน เห็นร่าง มารดา น้ำตา โลกหล่น แววตาภายภาคมืดมน น้ำตามันล้น ไหล แม่จากไปแล้ว ทิ้งเราให้เศร้า อะไร จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้ แม่จากไป ไปแล้วไม่คืน เห็นหีบศพแม่เพ้อถึงครั้งก่อน เหนื่อยนะ แม่จงพักนอน ลูกขอวิงวอน สวรรค์ ไม่ต้องห่วงใย ลูกให้สัญญายืนยัน จะขอพรวอนเทพรำพัน ถึงห่างกันแต่ไม่ ห่างไกล ฟัง เพลง หมอนร้องไห้ โอ้ ใจ ลูกหลานแทบขาดลวงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจ คน น้ำตาลูกหล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว ถ้าชาติหน้ามี ขอเกิดมาใหม่ แม่จ๋าลูกจำฝังใจ จะทำดีให้ แม่เห็น ความทุกข์จงคลาย หายจากความลำเค็ญ เกิดชาติหน้าขอเกิดมาเป็นอย่างเช่นลูกแม่ อีกคน จากไปแต่ตัว ทิ้งรูปถ่ายกับกระดูกไว้ให้ลูกให้หลานไว้ดูต่างหน้า ทิ้งคำสั่งคำสอนที่พ่อแม่เคยให้ลูกมาตั้งแต่เยาว์วัย ลูกสัญญาว่าจะนำคำสอนของพ่อคำสอนของแม่จะมาใช้ในชีวิตประจำวัน จะไม่ลืมพ่อจะไม่ลืมแม่ ไปเที่ยวสงกรานต์มามือไม้อ่อนตีเบาจังเลยเนี่ย นี่ฟังเพลง หมอนร้องไห้ โอ้ ใจ ลูกหลานแทบขาดลวงหล่น ธรณีกันแส แสลงในหัวใจ คน น้ำตาลูกหล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว ถ้าชาติหน้ามี ขอ เกิดมาใหม่ แม่จ๋า โลกจำฟัง ใจ จะทำดีให้ แม่เห็น ความทุกข์จงคลาย หาย จากความลำเค็ญ เกิดชาติหน้า ขอ เกิดมา เป็นอย่างเช่น ลูกพ่อลูกแม่ อีกคน ขอให้ดวงวิญญาณของแม่จงได้รับรู้ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปจงได้รับรู้ เพราะวันนี้ ลูกๆหลานๆเขยสะใภ้ ได้มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ขอให้ท่านมีความสุขในสำเร็จพบเบื้องหน้า สองทุ่ม 12แล้ว แป๊บเดียว ตาจะหลับกันแล้ว งานที่3นะโยมจ๋าเนาะไม่ได้อยู่วัดขออภัยเนอะงานทุกวันเดือนนี้30กว่างานนะ30กว่างานเพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งหนึ่งเองเนี่ยนะไปฉีกกล่องเสียงมาเสียงอักเสบเส้นเสียงแตกอักเสบมาตอนนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แสดงธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่วัดวังว่านะตอนเย็นก็ไปแสดงธรรมอยู่ที่ วัดจุงนางอำเภอ จังหวัดพิษณุโลกนะ17ก็3งาน18 2งาน19 2งาน20งานหนึ่งที่สุพรรณ นะก็ไม่ได้อยู่ได้ให้ญาติโยมได้เห็นหน้าสักเท่าไหร่นะโยมนะขออภัย ไม่ใช่อะไรหรอกเนาะไปทุกวันทุกวันเมื่อย นะขออภัยอ่ะก่อนจบลาจากนะขอฝากเป็นพรแหล่ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมั่งมีสีสุขสงกรานต์นี้จะเดินทางไปเหนือล่องใต้ขอให้เดินทางปลอดภัยอย่างโดยสวัสดิภาพนะคิดเงินขอให้เงินมากองคิดทองให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะโยมนะ เทศนา ปริโยสา เน ในอันวสาน การสิ้นสุดย่อนาสมมติเพียงเหล่านี้ แหละลาต่อพ่อกันที จากกันวันนี้อะไรอาวรณ์ ขออวยพร ทุกท่าน จงมี ให้สุขี และสุขขังสุขมั่งสุขมี กันหมด ทุกคน กุศลวันนี้ โยมกระทำจงติดตาม ทันตาเห็น ให้โยมจงปลอดลอดความลำเค็ญความถูกยากเข็ญ อย่าเบียดเบียนแน่ ทุกอย่าได้ความไข้อย่าคอง ทุกอย่าได้ความไข้อย่าคองความทุกข์สาวมองจงปลอดเกษียณความทุกข์ใหญ่น้อย ลอยเพ่งเกวียน หมุนเวียน ผ่านเลยไป อิทิตัง ปะทิตัง อิทิตัง ปะ ทิตัง ให้สมดังก็ดังที่ปรารถนา สิ่งทุกข์สุขได้ห่างไกล โลกา ให้โยมพี่ มา จงสุขี มั่งมีนะก็ทั้งหมด ทุกโยม สิ่งเล็กและอันละน้อยที่อาตมาภาพที่แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา อานิสงส์ในวันนี้เป็นบุญใหญ่ในทางศาสนานะโยม ทำกันยากหากันยากนะต้องมีความพร้อมต้องมีความสามัคคีสำคัญหลักต้องมีปัจจัยนะเพราะว่าสิ่งค่าใช้จ่ายจะต้องมีมากมายเพราะฉะนั้นการทำแจงนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ในศาสนาพุทธศาสนาพุทธมีอยู่5บุญด้วยกันที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบุญใหญ่1สร้างโบสถ์2บวชพระ3กฐิน4บุญเทศมหาชาติและก็5บุญแจงวันนี้โยมมารับบุญใหญ่ทั่วหน้ากันขอโยมมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุข ผลบุญที่โยมได้ทำในวันนี้ขอให้ส่งตรงถึงพ่อถึงแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วถ้าท่านตกอยู่ในข่ายกองทุกข์ก็ขอให้พ้นสภาพแห่งความเป็นทุกข์แต่ท่านมีความสุขในสัมปรายภพเบื้องหน้าแล้วขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่กาลและเวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอ วังก็มีด้วยประการรัชนี
สาธุ เอาตัวแทนยกกัณฑ์เทศน์ให้หน่อยดิ โยมเสียบุญยิ่งอยู่ไหนเอ่ย มายังเอามานี่จะได้
จะให้มายกเหรอ
ให้มา